สวัสดีครับ ผมขวัญนิสสันครับ Emperor ครับ วันนี้ผมอยู่กับนิสสันรุ่น Almera นะครับ รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล สีเทานะฮะ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางลูกค้าเองเนี่ยก็จะทราบในเรื่องของตัวสเปครถบ้างแล้วนะฮะในเรื่องของรถโซเชียลต่างๆนะครับ วันนี้ผมไม่พูดอะไรมาก ผมจะดูในเรื่องของตัวที่เป็นตัวแคมเปญนะครับ แคมเปญอย่างเดียวเลยล้วนๆเลยนะฮะ แคมเปญของ Nissan Almera ตัวนี้เนี่ยเราทำแคมเปญอยู่ที่ดาวน์นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ นับช่วงโปรโมชั่นตัว Motor Expo รอบนี้นะครับ ซึ่งอัตราค่างวดของในรุ่นของ วี แอล รุ่นนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วถามว่าได้อะไรบ้างกับรุ่นนี้นะครับ ได้ในเรื่องของเบาะหนังนะครับทำเบาะหนังให้ทั้งเซตเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนัง สี่ตัวด้านในนะครับ ตัวคอนโซลหน้านะครับ ชุด หัวเกียร์ที่เท้าแขน เราเปลี่ยนให้หมดทั้งหมดนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะฮะจะมีในเรื่องของตัวที่เป็นสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ เราแต่งให้ full option นะครับรุ่นนี้ แล้วก็เสริมนะครับ ใส่ล้อแม็กให้ด้วยนะฮะ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะสามารถเลือกลายได้นะครับ แคมเปญในรุ่นของนะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล นะครับ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับ